สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้เจ๊ดวงกะสีมาว่าด้วยเรื่องความสวยงามของทางแพรวพราวแสงทองพี่น้อง หลังจากที่คุณแพรวพราวได้ไปเสริมจมูกใหม่พี่น้อง สวยงามแค่ไหนไปชมกันได้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี ทางแพรวพราวกะเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์รัวๆเลยพี่น้อง ทางแพรวพราวหลังจากที่ได้พาน้องนาริตะเนาะได้ไปเยี่ยมบ้านเกิดอยู่ยโสธรพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ภาพอ่าให้พี่น้องทาง เอฟ ซี อ่าแพรวพราวได้รับชมกัน เอฟ ซี หลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะว่าป๊าดจมูกใหม่คือปังแท้แม่ว่าซั่นว่าจมูกใหม่สวยมาก สวยกว่าบางคนจุดๆๆๆว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็บ่รู้ว่าอ่าเอ่ยถึงใครหรือเปล่า เอ่ยถึงคนของบอสบิ๊กหรือไม่อันนี้ก็บ่ทราบคือกันพี่น้องอ่าในส่วนของ เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าป๊าดแม่คือบ่เฮ็ดแตะโดนแล้วก็จมูกใหม่คือปังแท้ว่าซั่นว่า สวยมากว่าซั่นว่าบ่คือบางคนเลยบางคนเอ่อเหมือนจะสวยแต่ก็ไม่สวยว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็ก็บ่รู้ว่าบางคนนั้นคือไผนะอันนี้ก็คือแบบว่า เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะอีกทั้งก็ยังมีโพสต์ในตอตอของ เอฟ ซี บางท่านฝั่งคุณแพรวพราวพี่น้องก็อ่าได้โพสต์ในส่วนของที่ทางแพรวพราวได้เฮ็ดจมูกใหม่เนาะประมาณว่าสวยขนาดนี้อ่าสามีคนนั้นคนเก่าก็สิเสียดายหรือเปล่าเนาะประมาณนี้พี่น้องก็คือแบบว่าสวยให้ผู้ชายเสียดายเล่นประมาณนี้พี่น้องผู้ก็สิหมายความว่าให้อดีตสามีเสียดายเล่นๆน่ะนะพี่น้องประมาณว่าทางแพรวพราวนี่ไปอัพจมูกมาใหม่สวยปังกว่าเดิมทางสามีเก่าทางบอสบิ๊กต้องเสียดายทางแม่แพรวแน่ๆเลยประมาณนี้พี่น้องแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในส่วนของเรื่องนี้พี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อพี่น้องคิดว่าทางบอสบิ๊กเพิ่นสิคิดเสียดายบ่หรือยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อจ้าเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า